สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็มาพร้อมกับหูกวางนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาแต่งหน้าเนื่องในวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งธีมวันนี้ของเราเนี่ยก็จะแต่งเป็นกวางเรนเดียร์นั่นเองนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเมคอัพในช่วงคริสต์มาสอยู่นะคะ ก็ลุคนี้แต่งยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ยแบบปาร์ตี้ชอบหูนี้มากเลยมันเหมือนจริงมากเลยอะ ปาร์ตี้ก็จะมาลงรองพื้นกันก็ใช้สีรองพื้นปกติที่เราใช้กันเลย จากนั้นก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เรามาปิดรอยคล้ำใต้ตา โดยการกดเบาๆนะคะ กลบรอยแดงกัน ใช้นิ้วกด blend เบาๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาโกะคิ้วกันด้วยแม็กอันนี้เลยนะคะ ตักอย่างนี้เลย ทำการบี้ <laughs> โอ้ย ก็คือ คิ้วเราแบบหายไปสุดๆ แล้วได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็ <laughs> จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะใช้สีน้ำตาล อันนี้เป็นซองทดลองของ NARS นะคะ สีน้ำตาลเข้มอันนี้เลย ก็จะใช้แปรงนะคะ blend แล้วก็ blend ขึ้นไป ก็ blend ข้างล่างลงมา โดยที่แบบว่าก็ไม่ได้ต้องตั้งใจมากขนาดนั้น กระจายขึ้นไปเลย ก็ทาตรงนี้ กดเน้นเข้มๆตรงช่วงนี้เลย blend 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 เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เหมือนหรือยัง จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะมาทาจมูกสีแดงกัน เน้นแบบเล็กๆนะ ไม่ได้บานมาก เน้นตรงช่วงนี้นิดนึงเนี่ยจากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะมาทาอายไลเนอร์สีขาวกันเลย เราก็จะทาตกๆนะ มาสคาร่าอย่างนี้ แล้วเหมือนกวางติงตองยังไงไม่รู้อะ ปาร์ตี้ก็จะมาทาแก้มกันเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะกดให้กลมๆ จากนั้นเราก็เบลน มากดตรงจมูกเปลี่ยนให้เป็นสีส้ม เสร็จแล้วนะคะจากนั้นนะคะก็จะทาไฮไลท์ จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะมาทาปากสีแดงกัน ใช้แปรงนะคะ เราจะใช้แปรงนะคะทาเราก็ทาแบบไม่ต้องเป๊ะเต็มปากนะคะ เราก็จะทาขึ้นไป ปากล่างเราก็จะทาแค่ช่วงตรงกลาง ปาร์ตี้ก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์ทาตรงช่วงนี้ นี่แล้วเราก็ blend ใช้นิ้ว blend ให้เนียนเลย โอ้ ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ จากนั้นนะคะปาร์ตี้ก็จะใช้ blush on สีส้มประมาณนี้นะคะทาให้มันเป็นสีส้ม ทาให้มันฟุ้งๆนะ จากนั้นก็จะใช้สีน้ำตาลที่ใช้ทาตาไปเข้มๆอย่างนี้ เราก็จะได้กลมเป็นหย่อมๆประมาณนี้ นี่เราก็จะได้จุดที่คิ้วประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะมาจุดกระกัน ก็จุดตรงนี้ จุดช่วงใต้ตาด้วยนะคะนี่หน้าเราก็จะเป็นจุดๆประมาณนี้นะคะเราก็จะจิ้มสีส้ม จากนั้นนะคะเราก็ใช้แปรงจิ้มแหลมๆจิ้มสีส้มนะคะแล้วก็นำมาจุด
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.